สุดเล่นไป ที่ทู ทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับผมสวัสดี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  ซาวีดัสสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ บันเทิงครับเฮ้ย เหมือนเมื่อกี้เหมือน เห็นอะไรไม่รู้อะ เหมือนจะมีคนเข้าไปเล่นรอเราหนึ่งคนแล้วก็ออกไป มั้งนะ ก็นะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ เนาะ ไอ้จริงกะว่าจะไม่ไลฟ์ละ เอ้ย ไอ้เจ็บคอมากเลย คือถ้าสตรีมเนี่ยผมพูดเบาไปหรือไม่ค่อยได้พูดอ่ะ จงรู้ไว้ซะว่า โคตรเจ็บคอ เพราะ เมื่อประมาณ6โมงอ่ะผมตะโกน คือผมใช้เสียงมากอ่ะก็เลยทำให้เจ็บคอ ฮัลโหล test test 1 2 3 <coughs> นะ นั่นแหละ เอ้ย อันนี้ผมทำอะไรวะ สวัสดีครับ อ๋อ ฟุกอยู่ เฮ้ย ฟุกมารอเราวะ ไอ้แค่ หรือว่าเขามาเล่น ทุกวันแล้ววะ ไม่รู้อะ ปกติก็ไม่เห็นมีใครเล่นเลย แอดมอนก็ไม่ว่าง ปกติก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาเล่นอยู่แล้ว โอ้ยเนาะ ฝนตกในชีวิตจริงอะไม่ว่า ฝนตกในเกมเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย ให้ตายเหอะ ซาร่า พยาปวดลดไข้ มาอยู่ข้างล่าง ดีกว่าเยอะ ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ น้ำ ไม่ค่อยแหลก โอเค เดี๋ยวไปคุย กับพี่ต่อแล้ว เฮ้ย เฮ้ยคุณ แหม เฮ้ย แปลว่ายอมรับแล้วใช่ปะยอมรับแล้วใช่ไหม ว่า ยอมรับแล้วใช่ไหมว่า คนที่ชื่อแอนคือแฟนพี่ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ ใช่ปะแปลว่าพี่ยอมรับแล้วใช่ปะ ทุกคนแปลว่าเขายอมรับแล้วนะว่า คนที่ชื่อแอนอะ แฟนพี่เอกเว้ย โอ้โหเอ้ย ผมก็พูดว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่มีใครดูใช่ เฮ้ยเขายอมรับแล้วว่ะว่าโถว่าที่โถโถถัง นั่นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขายอมรับแล้วว่ะว่า คนที่ชื่อแอนน่ะที่เขาพูดถึงในคลิปอ่ะ คือแฟนเขาเว้ย เฮ้ยแต่เรียกว่าแฟนนี่ต้องเรียกว่า เพื่อน เรียกว่าเพื่อนอะไรวะ เพื่อนกันมันดีอะ เพื่อนกันมันดี เพื่อนกันมันดี ใครที่รู้ความหมายนี่คือแบบไม่ใช่คนดีแล้วนะ ใครที่รู้ความหมายของเขาว่าเพื่อนกันมันดีนั่นแหละ ใครที่รู้ความหมายก็ ไม่น่าจะใช่คนดีแล้ว ก็นะ ซึ่งผมก็ไม่เล่นมา โอ้โห BTC ก็ตั้งแต่ ปีก่อนเลยปะหรือว่าไงอะไรยังไงวะ คือผมไม่เล่นมานานมากๆเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผม ทำไงดีเอ้าแล้วเตียงตรงนี้ไม่มีเหรอวะ โอเคมีเตียงอยู่ในตัวเราก็ดี ถ้าจำไม่ผิดเหมือน ปีที่แล้วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเราจะทำไอ้นี่ปะ พี่เอก B4 มันตั้งแต่ มันมีตั้งแต่ตอนไหนแล้ววะลืมไปนานละ ปีที่แล้วปะ โอ้ผมนานมากเลย คือแบบไม่เข้ามาเล่นนานมากมากมากๆเลย โอเคเดี๋ยวรอ โอเคนอนได้แล้ว ลุกนอน อ๋อเนี่ยเขากดออกแล้ว ฮัลโหลมีใครดูอยู่ปะเนี่ยมันบอกว่าขึ้นมันขึ้นว่ามีคนดู2คน ดูอยู่ปะเนี่ยพี่ ทำไมพี่ไม่เงียบไม่คุยกับผมเลยอะพี่ โอ้ทุกคนเขาไปคุยกับกิ๊กแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะพี่มีกิ๊กแสดงว่าพี่มี เมียแล้วใช่ โอ้พี่ครบ2เลย ได้1จะเอา2ไอ้นี่นี่ ร้ายกาจนะเนี่ย เออ มี1แล้วยังจะเอาคนที่2ทุกคนเนี่ยเดี๋ยว เราควรที่จะเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ใหม่ป่ะทุกคน เปลี่ยนฟาร์มอ้อยให้มันแบบไอ้นี่ป่ะ ให้มันแบบติดกันไปเลยอ่ะ เพราะว่าถ้ามันติดกันเลยเนี่ย มันก็ดีนะ แต่ว่าถ้ามันแบบ ค่อยๆโตแบบ เว้นในหนึ่งช่องแบบเนี้ย ผมว่ามันก็ดีนะมันได้แบบไม่ต้องแหลกด้วยเพราะว่า มันแค่สมมติถ้าเราแบบทำเว้นแบบเนี้ย ทำแบบในทำไป ถ้าเราทำฟาร์มอ้อยนิ้วแบบเนี้ย แบบ ตรงนี้แล้วก็เว้นแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือมันจะไม่แหลกเพราะว่าเวลามันเก็บเกี่ยวอ่ะมันก็เก็บแค่อันนี้อันเดียวแต่ว่าถ้าเราแบบทำชิดกันแบบ ปลูกต้นนี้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 แล้วก็ เวลามันเก็บเกี่ยวมันจะ เก็บเกี่ยวทั้งต้นเลยใช่ ซึ่งมันจะแหลกมาก โอ้ว้าว โอ้ แล้วเขาก็หายไปเลยแป๊บนึง ผมขอไปดูแชทบันทึกคราฟก่อน เผื่อแบบมันมีอะไรยังไงไง จะได้ไป แป๊บนึงนะ อะไรวะ คุยกับใครอ่ะ เฮ้ยคุณเอา ไอ้นี่มานี่เลยเหรอเนี่ยอะ ไอ้นี่เนี่ย ร้าย ร้ายนักนะ เออร้าย ไอ้นี่มันร้ายว่ะมันคุยกับกิ๊กว่ะมันเอาหนึ่งจะ มันเอาหนึ่งแล้วมันจะมีสองอ่ะทุกคนไอพี่เอกอ่ะร้าย มี1 9 2ที่โถโถถังมาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไรดีวะทุกคน <sighs> คิดไม่ออกคิดไม่ออก แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอถามฟุกก่อนฟุกเขาทำกำลังทำอะไรอยู่ ฟุก กำ ทำ อะไรอยู่ เอาเลย อ้าวพูดนิว อะไร ดันกลุ่มอะไรวะ อ้าวพูด นิว ดัน ดันเดี๋ยวตันนิวตันกลุ่มแล้วเหรอ อ้าวนิว อ่านกลุ่มแล้วเหรอ ใช่ฮะใช่ใช่ใช่ คือทุกคนเขาบอกว่าอะไรนะ เออโอเคเดี๋ยวไป คุยกับกิ๊กต่อนะแปลว่าเนี่ยเขากับเขามีเมียแล้วเว้ยทุกคนแล้วเขาแบบเออมีหนึ่งแล้วจะเอาสองอ่ะเออ ใช่ไอ้คำว่ากิ๊กเนี่ยมันคือ เขาเรียกว่าไง คำว่ากิ๊กก็คือเมียน้อยใช่ นะฮะ ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้เขาพิมพ์ว่าอะไรนะ ทำห้องใหญ่ๆอยู่ครับอ๋อ ไอ้แกะเลวเดี๋ยวจะต้มกินให้หมดเลย อ้าวผมพูดจริงพี่ปะโถ พี่เออเปิดที่ผมเล่นเองอ่ะ โถปะที่โถโถทั้งปะละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออที่อย่างพี่ก็พูดว่าไปคุยกับ แฟนหรือไม่ก็ไปคุยกับคนคุย ก่อนนะอะไรประมาณเนี้ยเออ แล้วมันก็จะมีแบบว่า เออแล้วมันก็จะมีแบบแคปชั่นขึ้นมาในโพสต์ของ เออ คุณ เอก จุดจุดจุดอ่าในเฟซบอกว่า อะไรวะ ไอเลวได้ ฉวยโอกาส ไอเลวไอฉวยโอกาสเฮ้ยอยู่แล้วอยู่แล้ว ครับ ผมคิดว่ามันเป็นคำชมสำหรับผมเหมือนกัน ใช่ โอ้ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ทุกคน ทุกคนผมเคยได้ยินว่าอะไรนะเดี๋ยวจะมีโครงการ ทำ ธนาคารใน BTC ใช่ป่ะแบบแลก เพชรเป็น เหล็กหรือไม่ก็ เหล็กเป็นทองอะไรประมาณเนี้ยเคยได้ยินโครงการนี้อยู่ ซึ่งปัจจุบันก็ ไม่มีโครงการนี้ใช่ปัจจุบันผมก็ยังไม่เห็น เนี่ยเข้ามาแล้ว ก็ยังไม่เห็น อะไรวะ ไม่เห็นอะไรวะลืมละ อ้าวธนาคารใช่ผมลืมง่ายทักนี้ เฮ้ยอันนี้ใครสร้างวะเนี่ย น่าจะเป็นกลุ่ม น่าจะเป็นน้องแทนมั้งไม่รู้ ขอให้ตักของเตยไฟไหม้ พี่ใน BC หรือในชีวิตจริงถ้าชีวิตจริงตอนเนี้ยมันตลาดไม่น่าไหม้นะพี่ ถึงไหม้มันก็น่าจะดับแล้วใช่ คุณคนหล่อเขายังมีแบบความน่าชื่นชมกว่านี้อีก เฮ้ย เขาคนหล่อไงเขาต้องแบบพูดจาดี เรารู้ตัวว่าเราไม่หล่อเราก็ต้องพูดจาแบบให้สมกับหน้าเราใช่ หน้าเรา เป็นตัวเงินตัวทองเราก็ต้องแบบพูดแบบตัวเงินตัวทอง แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังพูดคุณครับนะผมไม่พูดคำไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นะผมไม่พูดใช่ ยังไม่เคยพูดเลยผมเคยพูดที่ไหนไม่เคย นอกจาก จะพูดไม่กินนะใช่ ประโยชน์ของความคิดก็คือ ระบบ รอบบิน ฟาร์มคิปเปอร์ พี่รู้ไหม ตอนนี้โคตรดวงซวยเลย เอ๊ะจะต้องเรียกว่าดวงดีดิใช่ คือ วันนี้เฉลยน้องหัดม.3กับม.2ใช่ป่ะซึ่งม.3เนี่ยผมมีน้องหัดอยู่2คน เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย แล้วก็มีม.2เนี่ยก็เป็นผู้หญิง1คน ซึ่ง ทั้ง3คนนั้นก็เดาผมถูกหมด เดาผมถูก และคือแบบผู้หญิงอะ
เป็นราคาอะไรผู้หญิงอะไรลุง
อะไรคุณ สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับใช่อย่าลืมกดไลค์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับโอ้ว้าวคนดูเริ่มกลับมาแล้ว ก็พักนี้ก็ไม่ค่อยได้สตรีมเลยนะครับใช่ เห็นไหมพอน้องผมมาปุ๊บผมก็จะเปลี่ยนเรื่องคุย <laughs> ทุกคนใครกดไลค์ช่องนี้เดี๋ยวจะให้คนละ5 wallet เฮ้ย จริงวะ เนี่ยผมกดไลค์ช่องตัวเองอยู่เนี่ยช่องเนี้ย โอเค ถ้าเน็ตแย่หรือการเคลื่อนไหวผมช้าเนี่ยก็ไม่ต้อง สงสัยนะ ให้นิวจ่ายนะเฮ้ย ไม่ มันต้องไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าเน็ตช้าก็ขออภัยด้วยนะ ฝนตกใช่ฝนตก ฝนตกแดดออก ใต้บ้านผมเป็นรูใหญ่ว้าว ทำไมตรงนี้รู้สึกมันแหลกๆวะ มันมีตรงไหนบ้างที่มันไม่แหลกแล้ว อยากรู้ ผมเล่าถึงไหนแล้วอะเรื่องน้องรหัสอะ น้องรหัสอะ ผมเล่าถึงตรงที่น้องรหัสผมมี3คนใช่ป่ะแล้ว3คนนั้นน่ะ ก็เดาถูกหมด ซึ่งเป็น ชาย1หญิง2ซึ่งผู้ชายอะตัดไปได้เลย คือแบบถ้าสมมติ น้องเดาผิดเนี่ย ผมจะได้ปะ แป้งน้องเนาะ คนคุยดีกว่าเบื่อนิวเฮ้ยคนคุยว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย งั้นผมไปละโชคดีได้5ไลค์แล้วโอเคสวัสดีครับ งั้นก็ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ เดี๋ยว เปิดกล้องตรงไหนวะ ไม่ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องทำการบ้านเนี่ย นี่2ข้อ ว้าว ใครเคยเรียนบ้างฮะ เนี่ยมีใครเคยเรียนป่ะแป๊บนึง เนี่ยมีใครเคยเรียนไหม คืออันเนี้ยมันเป็น การทำ เนี่ยเรื่องพวกนั้นเนี่ย มีใครเคยเรียนป่ะ แม่งโคตรบอกเลยว่าโคตรยาก เอ้ย คือมันยากสำหรับตอนที่เรียนแรกๆ แล้วมันจะง่ายมากๆอะไรวะ YouTube ฟรีเนี่ย ช่วยคุณได้ ช่วยได้แค่เดือนเดียวใช่ บอกเลยช่วยได้แค่เดือนเดียว ซึ่งผมอยากจะบอกว่า ทำงานดีมากครับโอ้ว้าว ผมอยากจะบอกคุณครูที่เขียนด้วยว่าเขียนตัวเล็กๆก็ได้นะครูจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันก็มีพื้นที่ว่างไม่เขียน แม่งเปลืองกระดาษชิบหายเลยบอกเลย แล้วคือแบบเรียนวันไหน คือแบบสั่งการบ้านทุกครั้งอ่ะบอกเลย คือมีโอกาสน้อยมากที่จะไม่สั่งชิบหาย เข้าในกลุ่มครับจะเข้าใจว่าผมกำลังทำอะไรอยู่โหคุณน่ะกระจอกบอกเลย กระจอกบอกเลย เรื่องนั้นกระจอก อ๋อหมายถึง ว่าอิงกระจอกเปล่าผมเนี่ยกระจอก ปะโถไปที่โถตัวถัง คือผมอยากจะบอกว่าการบ้านทั้งหมดน่ะ ผมล็อกเพื่อนหมดเลยใช่ แต่ว่ามันจะ สองข้อเนี้ยมันจะเป็นสองข้อแรกที่ผมจะตั้งใจทำมากๆเลย เนี่ยโคตรรกเลยบอกเลย เนี่ยตรงเนี้ยคือแบบตรงเนี้ยไม่ค่อยรกแล้ว แต่อาจจะเห็นทุกคนอาจจะเห็นว่ามองตรงนี้ปุ๊บ เฮ้ยสะอาดโต๊ะสะอาดมากเลยแต่พอซูมไปใกล้ปุ๊บ โอ้คือแบบ มันต้องมีสักวัน โครงการบ้านที่สะสมมาเป็นเวลาหนึ่งเดือน ผมไม่อยากสะสมการบ้านเลยเพราะว่าม.6 แล้วมันดูแบบ โอ้ เฮ้ยแต่วันนี้ดีนะที่มันมีการบ้านแค่2ข้อ ปกติจะเป็นแบบโอ้ 3-4 ข้อสุดท้าย โอเคสำหรับไลฟ์นี้ก็จบเพียงแค่นี้ละ <laughs> เอาจริงว่าไลฟ์20 นาทีเนี่ยอัดคลิปดีกว่าเยอะ แต่ไม่ได้ ถ้าไลฟ์เนี่ยมันจะมีคนดูไง แต่ถ้าลงคลิปเนี่ยมันจะไม่มีคนดูใช่ ทุกวันเนี้ยบอกเลยช่องเนี้ย ถ้าผมไม่ได้แบบ live stream มาสัก1 เดือนนะ อย่าสงสัยเลยใช่บอกเลยว่าอย่าสงสัย แล้วก็ผมอยากจะแจ้งว่า อะไรวะ ผมจะแจ้งว่า ทุกๆ1 เดือนหรือไม่ก็2 เดือน1 ครั้งเนี่ยผมจะ เขาเรียกว่าไงจัดกิจกรรม ใน ผมจะจัดกิจกรรมในอะไรวะ ในเซิร์ฟของพี่เอก TheMine-Craft ตราบใดที่เขาเซิร์ฟเขายังอยู่นะใช่ ผมก็จะจัดทุก1 เดือนครั้งหรือไม่ก็2 เดือนครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะซึ่งแน่นอนว่าของรางวัลนั้น แจกเงินนะฮะใช่เงิน wallet นะฮะนั่นแหละ ของรางวัลเนาะ โอเคก็สำหรับ live stream นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย นะครับผม บาย มาละโชคดี อะไรวะ ไลฟ์ที่ไร้คุณภาพสำหรับไลฟ์มี ไลฟ์ จุดๆไลฟ์นี้ เซิร์ฟยังอยู่ครับผมเพราะว่าผมเก็บตังค์อีก2 วัน ได้เช่าอีเวนต์1 เดือนแล้ว ว้าว โอเค ก็เซิร์ฟเขานี่ เซิร์ฟเขาเซิร์ฟไหนวะ ใครอยากให้ผมโปรโมทเซิร์ฟ <laughs> ก็ได้ฮะ ตอนนี้กำลังรับเงินบริจาคอยู่ อันนี้เซิร์ฟพี่เอกเขานะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าผมไม่ได้ live stream อะ ผมแทบไม่มีโอกาส เข้าไปเลย ใช่ นี่ แต่ถ้าใครจะมาเล่นก็ได้นะ นี่ IP นี้ ใช่ปะวะ ใช่ ไปละ บ๊ายบาย